ชาวราศีสิงห์มาแล้วค่ะนะคะ เอฟ ซี คนไหนนะคะที่นะคะว่าราศีบอกอ่าราศีสิงห์ด้วยค่ะนะคะนะชาวราศีสิงห์เงินงานความรักตั้งแต่ปลายเดือน ไปปลายเดือนมีนาถึงเมษาค่ะนะคะว่าเป็นยังไงค่ะนะคะชาวราศีสิงห์การเงินนะคะดาวการเงินของเขานะช่วงระยะนี้ดาวเดินเสียอยู่นิดนึงค่ะนะคะรอหน่อยนึงก็แล้วกันค่ะก็ขอเป็นวันที่สิบสี่เมษาเป็นต้นไปค่ะจะดีช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะแต่ก็ดีนะเป็นการแก้เคล็ดไปค่ะนะคะหรือใครที่ทำประกันอยู่มีปัญหาในเรื่องการเงินที่จะต้องจ่ายนะคะแต่จริงๆมันก็มีเข้ามานะคะมีเข้ามาแต่มันจะเป็นรายจ่ายมากกว่ารายรับนิดนึงค่ะนะคะชาวราศีสิงห์นะคะตั้งแต่มีนาต่อต้นเดือนเนี่ยนะคะมีนาจากตั้งแต่กลางมีนาไปจนถึงกลางเดือนเมษานะคะจะให้ดีก็คือตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษาเป็นต้นไปนะการเงินจะดีขึ้นกว่านี้อยู่ค่ะนะรอสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะใจเย็นๆนะคนไหนที่เป็นชาวราศีสิงห์ค่ะรายจ่ายเยอะน้อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเป็นราศีที่ค่อนข้างมั่นคงมั่นใจในตัวเองค่ะนะคะนะช่วยเหลือตัวเองมากกว่าที่จะให้ใครคนอื่นมาช่วยเหลือเรานะคะนะใช่ค่ะนะคะเราต้องนะคะเราคือเราค่ะนะคะดีที่สุดค่ะนะคะเรื่องการเงินนะคะอดทนไปค่ะนะคะถามว่าช็อตไหมก็แทบช็อตเป็นหนี้เป็นสินได้ไหมเป็นหนี้เป็นสินได้นะคะนะเป็นหนี้เป็นสินใครที่เป็นอยู่แล้วนะคะนะก็พยายามค่ะนะคะมันก็มีโอกาสที่จะเคลียร์ได้เคลียร์หมดนะคะแต่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันก็แล้วกันชาวราศีสิงห์นะคะนะปีนี้ทั้งปีเลยค่ะนะคะถ้าเราไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันเพิ่มหนี้แต่ถ้าไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะคะหรือจะเป็นการลงทุนแทนนะคะลงลงทุนที่ได้กำไรแต่ได้กำไรไม่คือเป็นกำไรที่แบ่งปันไม่เสียแต่ถ้าจะกำไรหวังเยอะๆไม่ได้นะคะชาวราศีสิงห์นะนะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันค่ะก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่ค่ะนะคะในเรื่องการเงินงาน นะคะดาวการงานของเขาก็ไม่เสียนะดาวการงานของเขาก็เดินค่อนข้างดีนะคะถึงช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะนะอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมาแล้วสองรอบหรือสามรอบบางคนนะบางคนก็อาจจะแค่โยกตำแหน่งนะคะแต่บางคนก็ดูแล้วมันก็มีโอกาสโยกย้ายงานสองรอบได้ค่ะนะคะปีที่ผ่านมานะนะคะมาปีนี้ก็ยังคลอนแคลนอยู่ในเรื่องการงานใจเย็นๆก็แล้วกันค่ะนะคะกลางเดือนไปแล้วนะคะกลางเดือนเมษาไปแล้วนะคะจะดีขึ้นในเรื่องการงานนะใครที่ตกงานอยู่รอก่อนค่ะนะคะรอสักนิดนึงค่ะนะคะหลังสงกรานต์จะได้งานถ้าช่วงนี้ถ้าไปสมัครงาน นะคะก็มีโอกาสได้แต่งานไกลเงินเดือนก็ไม่ยังไม่เยอะเท่าที่ควรเท่าไหร่งานก็จะเหนื่อยจะหนักหรือใครทำอยู่ก็งานก็หัวฟูอยู่ค่ะช่วงระยะนี้นะนะคะชาวราศีสิงห์ค่ะหัวฟูหนักเพราะว่าเป็นงานที่ผ่านมาก็เป็นงานระยะใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆแถมเสาเล็งอีกนะคะที่ผ่านๆมาก็หนักพอสมควรค่ะอดทนค่ะไม่เป็นไรราชสีห์สอย่างนะคะนะชาวราศีสิงห์นะนะคะแต่ก็อย่าลืมนะพื้นดวงนะนะคะนะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะจังหวัดเกิดนะคะว่านะคะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วค่ะนะว่าเราเป็นคนเกิดราศีนี้จริงหรือเปล่านะคะนะมันก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูดวงใครเป็นพิเศษนะคะเราก็ดูดวงสากลทั่วไปค่ะแต่ถ้าอยากพิเศษก็นะคะไปหลังไมค์หลังบ้านก็แล้วกันนะคะนะคนไหนที่นะคะนะเรื่องอ่า ราศีสิงห์นะคะนะเรื่องการเงินการทองแล้วก็เรื่องการงานความรักค่ะความรักก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะนะในเรื่องของความรักนะก็พอไปกันได้ค่ะในเรื่องของความรักนะถ้าอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกันก็ให้แก้เคล็ดเอาก็อยู่กันแบบเพื่อนแบบฝูงไปอยู่ใกล้ก็ทำตัวให้อยู่ไกลไปก็จะเป็นการดีนะแล้วก็ถ้าคนไหนที่โสดอยู่นะคะนะก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ปีนี้เข้ามาตั้งแต่กลางเมษาเป็นต้นไปอาจจะมีเกณฑ์แตกแยกเกณฑ์เลิกลาคนเก่าสลัดคนเก่าออกไปแล้วก็จะมีคนใหม่เข้ามาแต่คนใหม่ก็ต้องดูให้ดีๆสักนิดนึงนะมีตำหนิจะเป็นการดีหนึ่งเขาเป็นก็คนทางไกลพ่อไม้พ่อร้างคนละจังหวัดคนละภาษาคนละต่างถิ่นต่างแดนนะคะพ่อไม้ลูกติดไปถ้าเป็นคนโสดได้แล้วเลิกได้แล้วเลิกบอกไว้ก่อนเลยนะนะคะชาวราศีสิงห์นะเพราะว่าเด่นงานเด่นเงินมากกว่าค่ะนะคะสิงห์กับกรกฎเนี่ยนะคะความรักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าที่ควรนะแต่ก็ไม่เสียค่ะนะคะไม่เป็นไรนะคะถ้ามาดูดวงนะคะปรึกษาคุณหมอคุณปรึกษาคุณหมอทางจิตทาง ทางโหราศาสตร์แล้วนะคะก็เอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันค่ะนะคะไม่ให้ลุ่มหลงนะนะคะก็ดูกันไปนะคะนะว่าเป็นยังไงว่าเขานะคะปรึกษาดีไหมนะคะก็สมควรนะคะก็ดูกันไปค่ะนะคะแล้วแต่บุคคลไปก็แล้วกันค่ะนะคะแล้วแต่วิจารณญาณนะคะแต่ละบุคคลบุคคลไปนะนะคะนะจริงๆดูโหราศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่การนะคือการจริงๆแล้วมันคือวิทยาศาสตร์มองไปข้างหน้าเสียมากกว่าค่ะนะคะถ้าจะมองย้อนหลังก็มองได้แต่เราก็ไม่รู้จะทายทำไมมันผ่านมาแล้วเรามองไปข้างหน้าค่ะนะคะนะว่าจะเป็นยังไงนะนะคะในเรื่องการการงานค่ะความรักนะคะก็ผ่านไปนะคะนะคนที่มีอยู่ก็ประคับประคองกันไป นะคะนะคนไหนที่ไม่มีนะคะก็อาจจะมีคนเข้ามาได้นะคะก็อย่าลืมกันแล้วกันที่บอกไปพ่อไม่พ่อร้างทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ให้ดูดีๆมันก็จะเฉียดคนมีเจ้าของเข้ามาได้ด้วยนะคะนะเหมือนท่านจะสร้างมาอะไรก็ไม่รู้แล้วนะคะจะดีๆปลอดปลอดโปร่งมันก็ไม่ปลอดโปร่งเท่าไหร่ก็ให้ดูเอาก็แล้วกันค่ะนะคะแต่ละคู่ละคู่นะนะคะความรักสุขภาพค่ะนะคะสุขภาพมีบ้างดูแลสุขภาพดูแลตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะช่วงนี้จะสุขภาพไม่ค่อยดีนะนะคะตั้งแต่กลางเดือนมาแล้วนะคะกลางๆเดือนมีนาจนไปถึงวันที่สิบสามเมษายนเนี่ยนะคะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะเป็นไข้หวัดติดเชื้อได้อะไรได้ต้องดูแลตัวเองดีๆอาหารการกินคำพูดคำจาอย่าไปที่อย่าไปที่ที่อโคจรอย่าไปดึกดึกดื่นดื่นไปกินอะไรกับเพื่อนกับฝูงก็ให้ดูดีๆขับรถขับราก็ให้ดูดีๆสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะขับรถหลงทางนะคะก็ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะนะระมัดระวังกระเป๋าเงินกระเป๋าทองด้วยค่ะชาวราศีสิงห์บุตรบริวารบุตรบริวารก็นะคะอาจจะเอาความเดือดร้อนมาให้เราได้ก็ให้ดูดีๆสักนิดนึงค่ะบุตรบริวารสรุปโดยรวมนะคะนะเงินก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะกลางเดือนไปแล้วก็จะดีขึ้นนะคะบุตรบริวารก็ระมัดระวังนิดนึงสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็สุขภาพตัวเองด้วยค่ะนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะกลางเดือนไปแล้วนะคะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาค่ะนะค่ะขอบคุณค่ะ